ดง
เสือโด่งนะปลาเป้า วันนี้มาล่าสัตว์ โอ้มันสั่นโพด ทุ่มได้เด้ เพิ่งเอาเด้อพ่อเฒ่าผู้ใดเลี้ยงว่าอยู่ <laughs> โอ้ไก่ได้จนอันงัว
งัวเนาะ
จนมาสัตว์เอา action เลยเด้อบัดนี้ เดี๋ยวในพันจะไปใส่เบ็ดกบ
ไป เอ้า
ให้มันได้เด้อบัดนี้
นี่แล้วหลังแรกได้นี่
ให้มันมันๆนะ
เจอ
ตัวใหญ่กว่าหมู่เลยมัน สั้นๆไปเบ็ดกบ โอ้กอเทียละสองตัวที่ มันเปลี่ยนเนื้อเอาตัวเดียว
ฮะ
เอาตัวเดียวแล้วรอบเบ็ดค่อยเอาสอง
บ่ ตัวเดียวกันบ่รอบ
เออตัวเดียวก่อนรอบแรก ฮะ
สาธิตการทำเป็นวิธีป่ะ
ว่าละ
บ่สมควรสิเฮ็ดนะแนะนำ เจ็บตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวก่อน หามันติดหลายมันอยู่บ่มีแง่ตามเลยมันยัง
เจ็บเนี่ย
เสียไว้ก่อน
เว้าแม่เว้าแม่
เออ ยังเมื่อยบ่เลี้ยงวัว
เมื่อยดอก
บ่
เต็มที่
ตั้งใจหาเงินบ่
ตั้งใจหาเงินรถ ลงมาหลายๆล่ะดีที่สุด
จักโตแล้วล่ะงัวนี่
โต
เจ็ด โอ้ตัวนี้แต่แม่อ้วน
ดูเต็มที่พะ
โอเค
ติดแท้นัวบวกนี่
ก็ชั่วแล้วนะ เรื่อง
โอ้ยทางพังเด้อ
ตั้งรถ ก็จะ
ปลาหก
เอา ฮะ
เห็นมันหลงทางเด้อมื้อแลง
เออ ไปเนาะ
ทางนึงแล้ว
ครับ
มองไหนมันออกไปได้
แบบนี้ดีมั้ย
ชัก
เบ็ดยังไม่ขึ้น
มันนะ
เออโอ้ย เนี่ย จะนี่เด้อเด้อครับ
ต้น
ยังดีครับ ดูมันไป ยางสี
ยังก่อนดอกยังก่อน
ดอกหวานไปแค่
ว่า
ดอกหวานไป เอากินกับปนปะ
กินกับป่นบ่เอาตัวป่นกบบ่มื้อแลง
ปนกบ นี่ดอกหวานไปกินน้ำกินโคก
โอเคเอาใส่กระเป๋า
เยอะ
นะ
เยอะ
ไว้ ยังยาวยังฮะโอ้นี่ก็ล้างแรกให้มัน มันก็เปลี่ยนจ้าๆเนาะ ตัวน้อยเนี่ย เอาเลย ตัวนี้จะปู อ๋อเอาอยู่เลย
รักษานี่
โอ้ แม่งอะไรมันขึ้น อะไรขึ้น ที่จะเปลี่ยนกันใจกันใจ เอาเลยกดเอาเลย
เอาแล้วป่ะ
เอาเลย บักเอียดสู้ถึงเลยบักเอียด
เต็มลงน้ำป่ะ เดี๋ยวรอบสอง
รอบเด็กขึ้นมาบักเอียด
ใช่เอาหนาคน ใช่เอาหนาผู้ยำ
นี่ปิดแล้วแม่เว้ย
ปิดอยู่ป่ะ
ปิดแล้วเนาะ
เริ่มมีอะไรสั้นนี่
มืดแล้วบ่
คิดแล้ว
เห็นคมบ่เห็นคมบ่น่ะ
เห็น
บักเอียบเลยบ่
เอาปลดมานะ
โอ้เบิ่ง
โอ้ ปลาอยู่มันเถอะวะ โอ้เสียงหักขาวะน่ะ
เออ
โอ้โห
โอ้หากะสิบ่ได้ที่นั่น
ก่อเขามุนเลยวะ โอ้เขาเอาสายเลยข้างเลย
เอาคักเลยตัวนี้
คำฮัดต้วนอยู่ โอ้ปลดไปได้เลยวะ
เอาเลย ปากไม่แข็ง
อืม
ปากไม่แข็ง
อืม
มันเจ็บหักเลย โอ้
เป็นไง
ก็ได้ก็ดีแท้
กินเวลาเดี๋ยวหลัง
โอ้ฮะ นี่มาเลย กดปิดเลยเป็นอะไรกดปิดตัวนี้ ใช่ล่ะ
โอ้
ปิดแล้วบ่
แล้ว
ใช่ล่ะ
ดูนะ
อืม
เห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยเจอไหมล่ะ
อืมนี่เอียดอยู่เว้ยนั่น ไอ้ตัวแล้วมันนี่
สองสามมาที่เอ็ด
บ่
อืม เป็นเอาอยู่เนาะ
อืม
ปลามันหกเลย ไปแล้ว
ไป เอาแล้วบ่
เอาแล้ว
อ๋อบวกนี่เอาอยู่ละ
โอ้รถ
ฮ่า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 
ว่าไงเป็นไงก็ได้
ก็ได้ตื่นกันไหม
เลื่อนโอ้เด็ดจังเลยวะ นี่
เสียงว่าติดตะเวนหุ่นวะ
ติดหัวคำพุ่น เด็ดพอจังเลยเด็ด
โอ้เอาอีกแล้ว
เอาแล้ววะ
เอาแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ไป
เอาเลยเนาะ
จัดการ
มา โอ้เป็นไงวะ
เรียกไปต้นนี่
ไปสูงมาเด้
เออ
เห็นน้ำมันเด้อ
เออ เอาแล้ว เอามือเอียดมันขึ้นเหนียวอีกต้นนี่ โอ้บักเอฟอีกแล้วตัวนี้ โอ้